หมูนุ่มชิ้นใหญ่ แล้วก็น้ำซุปอร่อยมาก
หลงเที่ยวมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้หลงเที่ยวอยู่ที่อยุธยานะ
ใช่ วันนี้เราจะ one day trip ที่อยุธยากัน
ใช่ครับ นี่เราไปทานมื้อเช้ากันที่ก๋วยเตี๋ยวเรือคลองสระบัว
ใช่หลังจากที่เราพลาดกันมา2ร้านแล้ววันนี้
นะครับ ตอนแรกจะไปทานป้าพรวันนี้หยุดนะครับ แล้วก็ร้าน
ใช่ฟาโล
ฟาโลขวัญโกหม้อนะครับก็
ก็หยุดอีก
ไปผ่าตัด <laughs> เดี๋ยวมาชิมร้านนี้กันนะครับผม
ใช่ เดี๋ยวไปชิมกันค่ะ
มาถึงอยุธยาก็ต้องจัดก๋วยเตี๋ยวเรือกันหน่อย ก๋วยเตี๋ยวเรือคลองสระบัว เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3 บ่าย 4 เลย หยุดทุกวันจันทร์นะคะ เขาบอกว่าร้านนี้เด็ดตรงน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเข้มข้น หอมเครื่องเทศ นอกจากจะมีก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วยังมีผัดไทย หมูสะเต๊ะด้วย
มาชิมก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ นี่เราสั่งเล็กน้ำเล็กแห้งแล้วก็บะหมี่น้ำนะครับผม ชิมกันครับ อร่อยไม่ต้องปรุงเลยครบรสเลยครับ รสชาติอร่อยมากเลยครับ หมูนุ่มชิ้นใหญ่ แล้วก็น้ำซุปอร่อยมากชอบน้ำซุปนะแบบครบรสเลยไม่ต้องปรุงเลยอร่อยมาก เล็กแห้งก็เข้มข้นเลยนะครับ ใส่ถั่วแล้วก็ปรุงรสมาแบบโอเคเลย แต่ถ้าใครไม่ค่อยทานเผ็ดเนี่ยอาจจะบอกว่าเผ็ดน้อยหน่อยแต่ว่าถ้าพูดถึงคนทานเผ็ดเนี่ย รสชาติเผ็ดกำลังดีอร่อยมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาชิมผัดไทยกุ้งสดที่นี่กันนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคลองสระบัวเนี่ยนอกจากก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยมีผัดไทยหมูสะเต๊ะด้วยนะครับผมหลากหลายเลยเดี๋ยวมาชิมกันนะ อร่อยมากเลยอ่ะ กุ้งแน่นกุ้งเด้งนะครับ อะไรรสชาติกำลังดีเลย นี่มีเกี๊ยวกรอบด้วยนะครับผม หมูนุ่ม น้ำจิ้มดีครับหอมกะทิ แบบว่าย่างนุ่มๆเลยแต่ว่าหมูกะทิมาอร่อยมากเลยหอมหอม นะครับ ตอนนี้เราทุกเมนูครับร้านนี้โคตรเด็ดเยี่ยมเยี่ยม
La Loubere คาเฟ่อยุธยา คาเฟ่ตกแต่งสวยมาก สวยตั้งแต่ทางเดินเข้าร้าน ไปจนถึงด้านหลังร้านเลยค่ะ ด้านหลังติดแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะ มาดูขนมกัน ทางร้านก็จะมีเบเกอรี่ เค้กครัวซองเครื่องดื่ม ถ้าได้มา La Loubere แล้ว อย่าลืมสั่งมาลองชิมนะคะเพื่อนๆ coconut lava cake เขาบอกว่าหอมมะพร้าวหวานอ่อนๆ สายเค้กมะพร้าวคือฟินแน่นอน confirm อีกเสียงค่ะ ที่นี่มุมถ่ายรูปสวยเยอะจริงๆ บรรยากาศดีด้วย อ๋อ เกือบลืมบอกไป La Loubere หยุดทุกวันจันทร์นะคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ อยู่ที่วิหารพระนอน
ใช่ครับนี่เรามาดูเนาะวัดใหญ่ชัยมงคลเป็นวัดที่มีเจดีย์สูงที่สุดในอยุธยา
ใช่ ใช่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาชมสถาปัตยกรรมสวยๆกันที่นี่ด้วย
ได้ครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
ได้เวลามื้อกลางวันแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาร้านที่มีทั้งของคาวของหวานเครื่องดื่ม แนะนำร้านนี้เลย Walk In Cafe ตั้งอยู่ในตัวเมืองอยุธยา บรรยากาศสบายๆ แอร์เย็น นั่งพักร้อน แถมได้กินของอร่อยด้วย
ตอนนี้นะครับมื้อกลางวันเรามากินกันที่ Walk In Cafe นะครับคาเฟ่ที่น่ารักแต่ว่าอาหารจัดเต็มมากแล้วก็ราคาดีมากน่ากินทุกอย่างเลยจานแรกเราสั่งข้าวผัดแหนมมานะครับ แล้วก็อันนี้เราสั่งคั่วไก่ไข่ลาวา แล้วก็อันนี้สปาเกตตี้คาโบนาร่าชีสนะครับเดี๋ยวเรามาชิมจานแรกครับข้าวผัดแหนมครับผม หอมกระทะแล้วก็ ข้าวอร่อยครับแหนมก็รสชาติดี ผมชอบนะข้าวผัดแหนมผมชอบอยู่แล้วอร่อยมากครับ จานต่อมานะครับสปาเกตตี้คาโบนาร่าเบคอนนะครับโอ้โห เส้นดี น้ำดีมากครับอร่อยมากคาโบนาร่านัวมากแล้วก็เบคอนเขาออกมากรอบๆนะ ตัดกันลงตัวมากครับอร่อย หอมกระทะเส้นดีครับอร่อย ถูกต้องตามก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เลยอร่อยมากหอม นะครับไฮไลท์เลย เฟรนช์ฟรายราดชีสเบคอนนะครับที่นี่เฟรนช์ฟรายเขาชิ้นใหญ่ๆนะครับแล้วก็ทอดกรอบๆเลยดูชีสเยิ้มๆนะครับ โอ้จานนี้ต้องกินร้อนๆนะครับผม เมนูนี้อร่อยมากเลยครับ มันทอดดีมาก เฟรนช์ฟรายเขาชิ้นใหญ่เนาะ ข้างในจุยซี่เลย กรอบนอกนุ่มใน แล้วก็กินกับชีสนะ ผสมเบคอน จิ้มมายองเนส บอกเลยว่าโหโคตรฟินครับผม
เป็นแบบนัวๆอร่อยมากเลยครับ แล้วก็หอมชีสด้วย
กาแฟหอม แต่เด่นน้ำผึ้งมากเลยครับ หอมน้ำผึ้ง แล้วก็นมนัวมาก มันอร่อยอ่ะ หอมนม หอมน้ำผึ้งอร่อยครับ เรามาตบท้ายด้วยของหวานนะครับ สั่งเป็นแพนเค้กที่เขาทำเองนะครับที่เนี่ย อันนี้เมนูชื่อว่าคลาสสิกแพนเค้กนะครับ
ชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่มาก แต่แนะนำเพื่อนๆนะ ใครจะมาสั่งแพนเค้กเนี่ย สั่งก่อน ต้องใช้เวลาทำประมาณ 20 นาทีนะครับ แต่เขาทำใหม่ๆเลย
เนาะ
ดีอ่ะ โคตรดีเลย เนื้อนุ่ม แล้วก็แป้งหวาน หอมน้ำผึ้ง อร่อยมากครับ หอมวานิลลาอร่อยมาก
สดชื่น
สดชื่นมากครับ อร่อยมาก แนะนำนะแพนเค้กอร่อยมาก
เป็นไงคะมื้อกลางวันที่ Walk In Cafe
โอ้ Walk In Cafe เนี่ยอิ่มอร่อยมากครับ ทั้งของคาวของหวานนี่มาครบเลย
ใช่ แล้วก็ราคาดีด้วย
ใช่ครับ เพื่อนๆคนไหนมาอยุธยานะครับ อยากหาร้านนั่งสบายๆอาหารอร่อย แนะนำนะครับ Walk In Cafe ที่ครบจริงๆ
ใช่ ดีจริงๆค่ะ
อิ่มแล้วไปนั่งเรือชิวๆกัน ไปชมเมืองอยุธยากันค่ะเพื่อนๆ ป้าอ้วนให้บริการล่องเรือรอบเกาะอยุธยาใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง ราคาเหมาเรือลำละ 800 บาท นั่งได้ 7-8 คนนะคะ ส่วนเส้นทางก็จะผ่านวัดสำคัญที่ติดริมแม่น้ำหลายวัดเลยค่ะ ถ้าหากว่าเราอยากจะแวะขึ้นไปทำบุญที่วัดไหน สามารถบอกป้าอ้วนได้เลย ป้าอ้วนจะคิดค่าแวะวัดละ 100 บาท
หลังจากที่เราล่องเรือมาแล้ว เราแวะวัดที่นี่ที่วัดอะไรคะ
อะไรครับ
วัดพนัญเชิงครับ
นี่เนี่ยมาไหว้หลวงพ่อโตเนาะ
ใช
เป็นพ่ระพุทธรูปที่องค์ใหญ่มากๆก็สวยมากเลย
สวยมากด้วย
ใช่ครับ ก็ทำบุญฝากเพื่อนๆด้วยนะ เดี๋ยวเก็บรูปสวยๆไปฝากเพื่อนๆกันนะครับ
ล่องเรือชมบรรยากาศชิลมากเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราหลงเที่ยวด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบาย